มามาจ้าพี่น้อง ไข่เจียวกับตำบักหุ่ง หิวข้าว โพดว่าจะไปกิน หมูกระทะ แต่เพิ่งไปกินตีน้อยมาเมื่อวานจ้า กินเนี่ยมันมีนี่แหละ
ถ้าเราวางมันจะเจ็บกว่านี้
อืม
เอาเข้าไหมอ่ะ
เอา
เอาใส่จานนะ ร้อนละ
ไข่เจียวฮ้อนๆ
ชอบส่งกับข้าวมาให้ดูตอนกลางคืน แบบนั้นมันก็ส่งมา
อืม
แล้วเมื่อคืนมาเกงนี้อะไรของมันก็ไม่รู้
อืม ไม่แปลกหรอกว่าทำไมมึงหิวข้าว เอาจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อย่างน้อยดูอยู่ยังก็แต้ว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 
เค็มไหมไข่อะลองยัง
ไม่เค็มนะ
มันคือผ่านได้เลย
อืม
ข้าวสุกไหม
มันกึดๆน่ะ
เออ ใส่น้ำน้อยเหรอ ก็ใส่ข้อนึงเหมือนเดิมนะ
อืม
แต่ว่าใส่ข้าวสองยี่ห้อ ข้ออ่อนข้อแข็ง
อืม กินเถอะ
ข้าวคุณน้ำขวดตอนลืน
หนึ่ง
ดีนะพี่โอ๊ตไม่อยู่อ่ะ
ร้อยตาย ตำตีน อืม
บอกจะมามันจะมาตอนไหน
ก็นั่นแหละ เดี๋ยวไปมันว่า
ไปตามมันก่อน มาไหนมาไหน ทั้งไลน์ทั้งเฟซไม่อ่านอะไรทั้งนั้นอะ อยากกินหม้อไฟเนื้อ
อืม
อร่อยมากนะน้ำจิ้มน้ำจิ้มอะไรนะที่มันใส่ข้าวคั่ว
เดี๋ยวนะ
เจียวอะเออ
อืม อีหอยมันจะถึง
นอนไหนเนี่ย เขาหมายความว่า จะไปนอนพัทยาดี
มันเปิดห้องนอน
บอกให้ไปอ่อยพี่หน่อย
เครียด เป็นเครียด
ไปเถอะ มา
น้ำหนักขึ้น
โอ๊ย ทำใจเถอะ มันไม่ลงง่ายๆแล้ว ทำใจตั้งแต่ปิดเทอมแล้ว
ไม่ได้ทั้งนาน ก็ต้องเอาน้ำปลาร้ามาขึ้นมา